สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ก็ 179 วันละ มาดูกันว่าจะได้ไข่กี่ฟองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 โอเคครับผม วันนี้ได้ 59 ฟองครับ โอเคครับ ไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่พรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย